อันตรายถึงชีวิตกับอาการฮีทสโตรกที่มากับความร้อน ทางทีมช่วยเหลือฉุกเฉิน โรงพยาบาลสุขสวัสดิ์อินเตอร์ มีคำแนะนำและวิธีการปฐมพยาบาล หากพบผู้ป่วยที่เกิดอาการฮีทสโตรกมาฝากค่ะ ฮีทสโตรกเป็นภาวะที่เกิดจากการเผาผลาญของร่างกาย เกินกว่าที่จะควบคุมอุณหภูมิของร่างกายได้ ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ในบุคคลที่อยู่ในสภาวะอากาศที่ร้อนและอบอุ่นนานๆ เช่น การทำงานภายใต้อาคารที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศ การออกกำลังกายในอากาศที่ร้อนและชื้น และการทำงานกลางแจ้งนานๆ สัญญาณเตือนของร่างกายเมื่อมีอาการฮีทสโตรก หนึ่ง อุณหภูมิร่างกายเกินกว่า สี่สิบ องศา สอง ความชื้นของร่างกายสูง สาม มีอาการปวดศีรษะและคลื่นไส้ สี่ ความรู้สึกอ่อนเพลียของร่างกาย ห้า มีอาการตัวเหนียวตึงและหนักแน่น หก มีอาการหัวใจเต้นเร็วและหายใจเร็ว เจ็ด หายใจไม่สะดวกหรือหายใจหอบเหนื่อยค่ะ อาการดังกล่าวหากไม่รักษาได้ในทันทีอาจส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว หรืออาจจะส่งผลถึงการเสียชีวิตได้ หากเห็นบุคคลที่มีอาการฮีทสโตรกเราสามารถช่วยเหลือและปฐมวิธีการเบื้องต้นได้อย่างไรบ้าง ทางเรามีคำแนะนำและการปฐมพยาบาลเบื้องต้นมาฝากค่ะการปฐมพยาบาลเบื้องต้น หากพบผู้ป่วยมีอาการฮีทสโตรก หนึ่ง นำผู้ป่วยเข้าในที่ร่ม ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่โดนแสงแดด เพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายให้ลดลง สอง ถอดเสื้อผ้าที่ไม่จำเป็น เช่น เสื้อคลุม ถุงเท้า สาม ให้นอนราบ ยกขาสูงกว่าระดับหัวใจ เพื่อช่วยในการไหลเวียนของเลือด สี่ ดื่มเกลือแร่หรือเครื่องดื่มที่ทำให้กระชุ่มกระชวยของร่างกาย ห้า เช็ดตัว ประคบเย็นตามซอกคอ ลำตัว รักแร้ ขาหนีบ หน้าผาก หรือเป่าลมเย็นให้ร่างกายได้ระบายความร้อนค่ะ และที่สำคัญควรโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า หรือนำส่งโรงพยาบาลในทันทีค่ะ หลักปฏิบัติข้างต้น หากเราจำและสามารถนำไปปฏิบัติเมื่อเจอเหตุการณ์เช่นนี้ เชื่อว่าเราสามารถช่วยเหลือผู้ประสบเหตุได้ค่ะ ด้วยความห่วงใยจากทีมอุบัติเหตุฉุกเฉิน โรงพยาบาลสุขสวัสดิ์อินเตอร์ สวัสดีค่ะ